เรียนดีมีคุณธรรม ทุกย่างก้าวคือวิถีชีวิตแห่งอิสลาม โรงเรียนดารุลอูโลมนิบงบารูแผนกอนุบาลประถม เราพร้อมสร้างลูกของคุณให้เป็นคนที่มีคุณภาพ วันนี้เปิดรับสมัครนักเรียนใหม่ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรามีความเต็มที่ให้กับลูกๆของคุณ สนุกกับการเรียน ใฝ่เรียนรู้ในวิชา โดยสร้างห้องเรียนที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีปฏิสัมพันธ์กันระหว่างครูผู้สอนและกับเพื่อนผู้เรียนด้วยกัน เพื่อกระตุ้นให้ผู้เรียนมีกระบวนการคิด และเกิดองค์ความรู้ต่างๆได้ด้วยตนเอง โดยมีครูผู้สอนเป็นผู้ชี้แนะ และแนะนำอย่างเหมาะสม โรงเรียนดารุลอูโลมนิบงบารูแผนกอนุบาลประถม เปิดรับสมัครนักเรียนใหม่ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระหว่างวันที่ สี่ ถึง แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ เปิดจำหน่ายใบสมัครเตรียมอนุบาลอายุ สอง ปีบริบูรณ์ ณ วันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อนุบาลหนึ่ง เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อนุบาลสอง เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ อนุบาลสาม เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สำหรับนักเรียนเก่าชั้นอนุบาลสาม ที่ประสงค์เรียนต่อชั้นป หนึ่ง ต้องยื่นใบสมัครใหม่ ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่สำนักงานโรงเรียนที่ห้องธุรการโรงเรียนดารุลอูโลมนิบงบารู แผนกอนุบาลประถม ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกา โทร ศูนย์ เจ็ด สาม สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า หรือที่ เฟซบุ๊ก ของโรงเรียนและป้ายประกาศหน้าห้องสำนักงานโรงเรียน โรงเรียนดารุลอูโลมนิบงบารู แผนกอนุบาลประถม